สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งค่ะในรายการนายกพบประชาชนสำหรับวันนี้นะคะท่านนายกก็จะมาพูดถึงเรื่องของ ปัญหาการจราจรในเขตเทศบาลนครระยองในปัจจุบันนี้ใช่ไหมคะก็ถือว่า เทศบาลนครระยองพื้นที่ในเขตเทศบาลเนี่ยก็เป็นชุมชนเมืองใช่ไหมคะมีปัญหาการจราจรยังไงบ้างคะท่านนายก
คือปัญหาการจราจรตัวนี้ก็ต้อง ทุกคนต้องยอมรับว่า ค่อนข้างจะมีปัญหาบ้างเล็กน้อย
ค่ะ
ถึงปานกลางแล้วตอนนี้ไม่จะว่ามากก็ยังไม่ถึงขั้นว่ามากนะ ก็เช่นว่าช่วงเช้า เวลาเข้าเรียนเนี่ยช่วงเช้าประมาณ7 โมงถึง8 โมงเนี่ยช่วงนี้แล้วก็ช่วงเย็นประมาณสัก3 โมง 3 โมง 4 โมงถึงประมาณ6 โมงเย็น
ค่ะ
ช่วงนี้จะทุกเส้นทางช่วงนั้นจะมีปัญหาเกี่ยวเรื่อง การจราจรเช่นว่า โรงเรียนเลิกราชการเลิกงานโรงงานเลิกงานทุกคนเลิกงานหมดหรือทุกคนทุกแห่งเข้าทำงานเข้าเรียนกันหมดเนี่ยช่วงนี้มันจะเวลาเร่งด่วนจะทำให้การจราจรเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาติดขัดบนท้องถนนนะครับ ก็ต้องช่วยกันรักษากฎระเบียบของวินัยจราจรนิดนึงถ้าเกิดทุกคนเคารพกฎจราจรเนี่ย ปัญหาการจราจรการแก้ปัญหารถติดมันก็จะเบาบางลงไป
ค่ะ
นะครับเราต้องยอมรับนะครับว่า ถนนตากสินเช่นยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆเลยถนนตากสินเนี่ย มีโรงเรียนอย่างน้อยๆโรงเรียนขนาดใหญ่ๆเลยนะโรงเรียนอนุบาลระยอง
ค่ะ
ก็ประมาณสัก 5-6 พันคน โรงเรียนระยองวิทยาคมก็ประมาณสัก 5-6 พัน
ค่ะ
โรงวิทยาลัยเทคนิคระยองก็ประมาณ 5-6 พันเนี่ย3โรงเรียนแค่3โรงเรียนนี้เองนะประมาณ 15,000 ถึง 18,000 อ่ะนี่ไม่รวมของเทศบาลนะเช่นว่าโรงเรียนเทศบาลบ้านปากคลองโรงเรียนวัดลุ่มมหาชัยชุมพล
ค่ะ
โรงเรียนสาธิตวัดตรีเนี่ย ตรงนี้ก็อีกหลายพันรวมๆแล้วก็รวมๆ 20,000 เอาเฉพาะนักเรียนอย่างเดียวแค่เดินไปโรงเรียนอย่างเดียวไม่ต้องขึ้นรถนะ
ค่ะ
เดินไปอย่างเดียวเนี่ยการจราจรก็สะดุดแล้ว
ใช่ค่ะ
นี่ ผู้ปกครองต้องเอารถมาส่ง รถโดยสารต้องมาส่งนักเรียนเนี่ย รถอย่างน้อยๆเช้าๆเย็นๆเนี่ย วิ่งบนถนนเนี่ย 5,000 ไม่ต่ำกว่า 5,000 คันเนี่ยช่วงนี้ถ้าเกิดทุกคนไม่เคารพ กฎวินัยจราจรนะครับมันยิ่งทำให้ ติดขัดใหญ่เลยแล้วโดยเฉพาะอย่างนี้เราเป็นห่วงว่า อุบัติเหตุ
ค่ะ
นะฮะเบียร์ก็พอจะทราบนะว่าเดี๋ยวนี้อุบัติเหตุทางไม่ว่าจะเป็นรถเครื่องรถยนต์เนี่ย
ใช่
มีทุกวัน
ค่ะ
แล้วแต่ละครั้งค่อนข้างจะรุนแรงแล้วถึงขั้นส่วนใหญ่จะเสียชีวิต ต้องยอมรับว่าเสียชีวิตเพราะเนื่องจากว่าทุกคน มีความเร่งรีบทุกคนคิดในใจว่า ทุกคนรีบหมดเลย ถ้าทุกคน 20,000 กว่าคนเนี่ย
ค่ะ
รีบหมดทุกคนเลยเนี่ย
ใช่
ก็แย่งกันเลยตอนนี้เร่งความเร็วเร่งบิดรถเครื่องก็บิดกันเต็มที่เลยแล้วนักเรียนที่เอารถเครื่องไปโรงเรียนเนี่ยบางครั้งวัยรุ่นคึกคะนองบ้างขี่รถเร็วนะครับบางครั้งรถโดยสารก็พยายามจะเร่งทำเวลาเพื่อ
ใช่ค่ะ
ช่วงเวลาเร่งด่วนก็อยากจะมีรายได้เพื่อนก็ให้น่าเห็นใจก็พยายามเร่งให้เร็วขึ้นก็อันตรายนะครับ ขับเป็นผู้ใช้รถใช้ถนนเลยแล้วก็ผู้ประกอบการขนส่งรถโดยสารอะไรพวกนี้ว่าพยายามใช้ความเร็วให้ลดลงอีกนิดนึงช้านิดเดียวไม่นานนะฮะ ลดลงอีกนิดนึงใช้ความเร่งความเร็วเนี่ยจากเดิมที่วิ่งด้วยความเร็วในถนนตากสินเนี่ย หรือสุขุมวิทอะไรเงี้ยความเร็ว 60-80 เนี่ยลดลงสัก40ในเขตชุมชนเมืองที่มีคนหนาแน่นลดลงอีกนิดนึงแล้วเวลาเจอทางร่วมทางแยกเนี่ยพยายามชะลอความเร็วไว้เพราะ
อืม
มันจะเวลาเกิดเหตุจะได้เบาบางลงนะครับตรงไหน จราจรที่เขาทำกฎระเบียบไว้ว่าห้ามยูเทิร์นห้ามกลับรถบนถนนเนี่ยก็อย่าไปกลับนะเพราะไปกลับเนี่ยรถเข้ามาเขาไม่คิดแล้วว่าจะมีการกลับรถบนถนน
ค่ะ ใช่ค่ะ
บางครั้งมาเกิดอุบัติเหตุได้
ใช่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง การจอดรถเนี่ยพยายามถ้าเกิดมันไกลนิดก็ยอมจอดไกลนิดนึงเดินมาไปจอดซ้อนคันถนนก็แคบอยู่แล้วไปจอดซ้อนคันปั๊บผิวจราจรก็แคบลง
ค่ะ
พอแคบลงปั๊บรถมาคันหลังมาก็ไปไม่ได้คันหน้ามาก็ผ่านลำบากก็ทำให้เกิดการจราจรติดขัด
อืม
นะครับจุดนี้ก็จุดหนึ่งที่ว่าทำให้เกิดการจราจรก็ฝากช่วยกันแก้ไขนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ อีกกรณีหนึ่งที่ว่ามันติดขัด ช่วงเช้าช่วงเย็นนะครับเนื่องจากว่า เวลาผู้ปกครองมาส่งบุตรหลานเนี่ย
ค่ะ
พยายามเตรียมให้พร้อมเลยก่อนออกจากบ้านเตรียมเพราะว่าเตรียมอะไรให้พร้อมให้สตุ้งสตางค์ให้บุตรหลานให้เรียบร้อยเลยโอเคเอาแค่นี้พอนะเอาไปเลยพอถึงนี่จะได้ลงเลยไม่ใช่มาถึงหน้าโรงเรียนปั๊บยังอยู่บนรถเลยเอาลูกเอาตังค์ไปหน่อยเอาเงี้ยมัน
ค่ะ
แค่ใช้เวลาแค่ประมาณนัก คนละครึ่งนาที นะครับรถติดยาวเหยียดเลยถ้าเกิดทุกคนมาถึงส่งโอเคตั้งใจเรียนนะลงเลยลูกเดินเข้าโรงเรียนเลยแล้วก็รถไปเลยเนี่ยอันเนี้ยก็ทำให้จราจรคล่องตัวขึ้น
ใช่ค่ะ ค่ะ
นี่
ก็ถือเป็น เล็กๆน้อยๆนะคะแต่ก็สามารถทำให้การจราจรเนี่ยดีขึ้นได้นะคะสำหรับแนวทางของการแก้ไขปัญหาการจราจรเนี่ย
ใช่เล็กๆน้อยๆ
ท่านนายกมีวางแนวทางไว้ยังไงบ้างคะ
คือ แนวทางนี้เราเทศบาลเองอ่ะเราก็ มีส่วนมีหน้าที่อ่ะมีหน้าที่ ส่วนหนึ่งแต่ไม่ถึงขั้นมีอำนาจหน้าที่เต็มนะครับจริงๆแล้วต้องอำนาจหน้าที่ก็ต้องฝ่ายก็ฝ่ายของ สถานีตำรวจภูธรเมืองระยองคือฝ่ายจราจรแต่จริงๆเทศบาลก็พยายามจะประสานนะว่า
ค่ะ
คือก็นะภายในเทศบาลเองก็นั่งประชุมกันแล้วว่า ก็คงต้องเชิญฝ่ายจราจรเนี่ยมานั่งประชุมหารือกันว่า
อืม ค่ะ
ว่าจะแก้ไขปัญหาจราจรกันยังไงกันดีถนนบางเส้นทางควรจะเป็นวันเวย์ไหม บางเส้นทางเป็นวันเวย์เนี่ยมันจะทำให้รถเนี่ยหมุนเป็นวงกลมอะไรได้เลยถ้าเกิดให้สวนไปสวนมาเนี่ยถนนมันแคบมันอาจ จะติดโดยเฉพาะช่วงเวลาเร่งด่วนอย่างเงี้ยและบางครั้งบางเส้นทางอาจจะ มาคุยกันว่า ให้จอดซีกซ้ายซีกขวาหรือไม่วันคู่จอดซีกซ้ายวันขี้จอดซีกขวาเนี่ยมาคุยกันแล้วก็เราจะได้แจ้งให้ชาวบ้านได้ทราบล่วงหน้าสักก่อนที่จะใช้ระเบียบตัวนี้แจ้งให้ทราบล่วงหน้าสักอย่างน้อยสักเดือนหนึ่ง
ค่ะ
เพื่อให้ชาวบ้านแถบนั้น ได้รู้แล้วว่าอีกเดือนหนึ่งข้างหน้าจะมีระเบียบอะไรที่มาใช้ถนนเส้นนี้ผู้ใช้รถใช้ถนน บนถนนเส้นนี้จะได้รู้ว่าอีกเดือนหนึ่งแล้วนะตอนนี้การจอดการจราจรบนถนนเส้นนี้เขาจะมีการปรับปรุงวิธีการจราจรตามระเบียบใหม่แล้วที่เทศบาลกับจราจรได้คุยตกลงเพื่อประกาศให้พี่น้องประชาชนได้ทราบจะได้ไม่ พอถึงเวลาประกาศใช้จริงๆครับ จะได้เกิดความคล่องตัวไม่ไปทำผิดกฎระเบียบจราจรกัน
ค่ะนั่นก็เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาการจราจรที่ทางเทศบาลเนี่ยก็
อืม ฮะ อืม
จะร่วมกับทางตำรวจนะคะ
ฮะฮะฮะ
แล้วสุดท้ายค่ะให้ท่านนายกฝากถึงท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ทางบ้านนะคะเกี่ยวกับการจราจร
ก็ อยากจะฝาก ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับคือว่าการจราจรเนี่ยถ้าเกิด ช่วงเวลาเร่งด่วนเนี่ยถ้าเกิด ไม่ไกลมากเช่นว่าท่านเดินทางจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งไม่ไกลมากจริงๆไม่อยากให้รถออกไป ผมว่าใช้เดินดีกว่านะครับใช้เดินไป เพราะว่ามันนอกจากจะ ช่วยท่านประหยัดแล้ว
ค่ะ
มันทำให้การจราจรไม่ติดขัดนะครับเราอยากจะฝากผู้เดินถนนเนี่ยนะครับเวลาจับจ่ายใช้สอยเพราะหน้าตลาดลุ่มหน้าโรงพยาบาลระยองหน้าศูนย์การค้าอะไรต่างๆพยายามดูทางม้าลาย
ค่ะ
แล้วไปข้ามจุดที่ทางม้าลายถ้าเกิดท่านข้ามตามใจชอบนะครับ บางครั้งเนี่ยรถเขา ระวังไม่ทันนะครับถ้าเกิด
ใช่ค่ะ
มีทางม้าลายเนี่ยถ้าไปข้ามทางม้าลายเนี่ย จะปลอดภัยกว่าแล้วก็อยากจะฝากผู้ใช้รถด้วยแหละว่าถ้าเกิดเจอทางม้าลายเนี่ยเห็นมีคนยืนอยู่ที่ทางม้าลายไม่ว่าฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาที่กำลังจะข้ามอยู่เนี่ย กรุณาช่วยหยุดรถ ให้ผู้เดินถนนเนี่ยข้ามก่อนนะครับเพราะว่าท่านอยู่บนรถท่านแอร์เย็นสบายคนที่บนถนนเนี่ยบางครั้งเนี่ยเจอทั้งฝนทั้งแดดทั้งฝุ่นทั้งอะไรเนี่ยให้เขาเดินข้ามไปก่อนนะครับนิดเดียวนะครับอันนี้เป็นการเขาเรียกเป็นการเอื้อเฟื้อด้วยน้ำใจซึ่งกันและกันซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้ว ระเบียบจราจรเนี่ยเวลาเจอทางม้าลายเนี่ย มีคนจะข้ามถนนเนี่ยจริงๆระเบียบมันมีเลยนะว่าต้องหยุดให้คนข้ามถนนก่อนไม่ใช่ว่าให้คนข้ามถนนรอก่อนให้รถไปก่อนไม่ใช่นะ
ค่ะ
ต้องให้คนข้ามถนนเนี่ยได้ข้ามก่อนเพราะว่า ก็เรียกถนนเนี่ย
ทำเพื่อให้คนใช้สำหรับข้ามนะคะ
ใช่ใช่ทางม้าลายเนี่ยเป็นทางสำหรับคนเดินข้ามไปข้ามมาเพราะฉะนั้นรถต้องระวังนิดนึงเจอทางม้าลายต้องระวังนิดนึงโดยเฉพาะช่วงนี้ฝนตกนะครับบ่อยๆเลยแล้วก็อาจจะมีน้ำขังบนถนนเป็นแอ่งๆบ้าง เวลาขับรถเจอแอ่งน้ำก็พยายามชะลอนะครับเนื่องจากว่าบางครั้งอาจจะมีคนเดินอยู่บนฟุตบาทข้างๆแอ่งน้ำนั้น
ใช่ค่ะ
บางครั้งกำลังจะไปทำงานหรือจะไปทำธุระเงี้ยถ้าเกิดเราวิ่งเร็วๆแล้วไปเหยียบน้ำมันกระเซ็นโดนเนี่ยผู้เดินถนนเนี่ยเขาอาจจะต้องเสียเวลากลับไปบ้านเปลี่ยนเสื้อผ้าหรืออาจ อาจจะเกิดการอาจจะเกิดถึงอาจจะเกิดอุบัติเหตุก็ได้หรืออาจจะเกิดอันตรายก็ฝากผู้ใช้ยวดยานด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะก็เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุนะคะ
ใช่ใช่
ค่ะก็ขอฝากถึงคุณผู้ชมที่ชมอยู่รายการอยู่ทางบ้านนะคะทั้งผู้ที่ขับขี่รถแล้วก็บุคคลที่ เดินเท้านะคะ
ใช่
ให้มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะเบียร์และท่านนายกต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีครับ